สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาแบบเร็วๆนะคะ อัปเดตข่าววอลเลย์บอลนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยไปเล่นลีกต่างประเทศอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือเพียวอัจฉราพรคงยศที่จะไปเล่นให้กับทีม NEC Red Rocket ของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ นี่ Welcome to Red Rocket อัจฉราพรคงยศนะคะ มันมีแปลภาษาไทยไหม นี่นะคะมีแปลภาษาไทยด้วย วันเดือนปีเกิด 18 มิถุนาส่วนสูง 177 นะคะ ตำแหน่ง outside hitter ก็คือตัวตีนอกเนาะ หมายเลขเสื้อเบอร์ 18 นะคะ แต่ว่าในรูปเนี่ยมันเป็นเบอร์ 15 นะคะ อาจจะไม่ใช่เบอร์ 18 หรือเปล่าเนาะ ลักษณะเด่นเป็นผู้เล่นที่มีทักษะเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่มีความคล่องตัวสูง และเทคนิคและได้รับรางวัลมากมาย เราหวังว่าจะได้เห็นเขาเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ทั้งเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เล่นให้กับลีกตุรกีนะคะ ปีนี้ก็ย้ายมาเล่นให้กับลีกญี่ปุ่นทั้งคู่เลยแต่ว่าอยู่กันคนละทีมนะคะ ของบิ๋มเนี่ยจะอยู่ในอีกดิวิชั่นหนึ่งนะคะ คนละดิวิชั่นกันเนาะสองทีมนี้ แบบนี้กองเชียร์ทีมไทยก็เตรียมหาเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นรอไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปบุกญี่ปุ่นกัน <laughs> ทีม NEC Red Rocket เนี่ยก็ดาวเด่นทีมชาติของทีมญี่ปุ่นเลยก็มีซารินะโคกะหนึ่งคนนะคะ แล้วเอาเพียวไปด้วยแล้วก็เห็นว่ามีดริลส์ด้วยนะคะ เป็นตัวตบของอเมริกาก็โอ้โห เสริมทัพโหดเลยนะคะ กะคว้าที่ 1 แน่นอน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นบอลเร็วทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ในทีม NEC Red Rocket ก็คือชิมามุระยามาตะนะคะ น่าสนใจเลยทีเดียว ยินดีกับน้องเพียวด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Volleyball Home ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ